สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทจัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารศูนย์เรียนรู้และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าพระยาเขื่อนเจ้าพระยาหมู่ที่สี่ ตำบลบางหลวง อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท นายณัฐีมนตรีวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดชัยนาท โดยนายชัยณรงค์ กาญจนกันโหพัฒนาการจังหวัดชัยนาท
ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณ
กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ และมีนายวิษณุวิทยาวรวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพันเอกอริชัยกุลวิมลประทีป
ล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยนาท
ทุกคน ร่วมแก้ปัญหา
ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยนาท
ด้วยความเมตตาพึ่งพา ผูกพัน
นายกนตเมธชอบงามนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ
จากฟ้าประทา
ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่ง
น เพื่อพ้องถิ่นไทย
หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด
เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้
นายอำเภอ พัฒนาการอำเภอเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดชัยนาท
ด้วยกัน ให้รู้รักสามัคคี
และคณะกรรมการต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
ให้มีจิตใจ
ทั้ง สิบเก้า หมู่บ้านชุมชนร่วมในพิธี
ใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือนกัน
จังหวัดชัยนาท
ให้ทำดี
โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทจัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสานต่อพระราชปณิธานและเทิดพระเกียรติ
จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี
ไม่มี
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดชัยินาทสามารถขับเคลื่อนและขยายผลการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพประชาชนเกิดความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและตระหนักถึงความสำคัญ้
เถ ดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี
ของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน
ตลอดไป ขวัญถุง
ชุมชนด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมถึงการสร้างพลังความสามัคคี
พร้อมตั้งศรัทธา
ของคนในหมู่บ้านชุมชน ตามแนวทางสันติวิธีสู่พื้นที่ปลอดภัย
เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เรา
โดยภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วย
สร้างบุญ
พิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินและมอบพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้แก่หมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี
ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดของจังหวัดชัยนาทจำนวน
กองทุน แม
สิบเก้า กองทุนและปล่อยขบวนรถแห่เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินและพระฉายาลักษณ์กลับสู่หมู่บ้านชุมชนจำนวน
่
สิบเก้า กองทุน เพื่อดำเนินการจัดพิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินให้แก่ประชาชนในหมู่บ้านและตำบลต่อไป
จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพรั่งศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ พวกเราซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่